สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมรถที่ใช้งานอยู่ ประจำนะครับผมก็ปรากฏว่ามีปัญหาซะแล้วนะครับ ที่ตัวเรือนไมล์เนี่ยมันจะมีรูปไฟโชว์ขึ้นมานะครับเป็นสัญลักษณ์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วปัญหาตัวเนี้ย มันเกิดจากอะไรนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม มาเดี๋ยวเสียบสวิตช์ก่อนเลยครับผมแล้วเดี๋ยว เราเปิดสวิตช์ดูนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ตัวเรือนไมล์ตัวเนี้ยเป็นเรือนไมล์ที่ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเรือนไมล์มือสอง เรือนไมล์ของเขาเองเนี่ยมันเสียผมยังไม่ได้ซ่อมทีก็เลย สั่งอะไหล่มาเปลี่ยนนะครับผม <coughs> โอเค ไฟตัวเนี้ยมันติดขึ้นมาปุ๊บอ่ะมันยังสตาร์ทติดอยู่นะครับใน เบื้องต้นเนี่ยยังสตาร์ทติดอยู่ครับรอบเครื่องอะไรก็ยังดีครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ครับว่าตัวไหนมันเสียนะครับผมก็ต้องเข้าศูนย์ให้เขาเช็คให้อย่างเดียวนะครับแต่วันนี้ตอนเนี้ยที่เจอปัญหาเบื้องต้นก็คือว่าเวลาเราเร่งดูที่วัดรอบนะครับ โอเคก็คือว่า วัดรอบเนี่ยมันล็อกนะครับมันอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับผมมันเร่งไม่ขึ้นเลยตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ตัว สัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันก็ไม่หายนะครับ โอเคดับเครื่องก่อน ถึงทีเนี้ยผมพารถ ไปเข้าศูนย์มาแล้วนะครับก็ไปเช็คดูนะครับว่าอะไรมันเสียเบื้องต้นจากที่ศูนย์ได้ใส่ตัว คล้ายๆกับเป็น เครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้ เสียบเพื่อ ดูว่าตัวไหนมันเสียนะครับเกี่ยวกับ ตัวไฟโชว์ที่หน้ารถนะครับผม เสียบเข้าเข้ากับไอตัวกล่องควบคุมนี่แหละครับผมกล่อง อี ซี ยู นี่แหละครับของเขา ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าตัวเวคคัมนะครับผมแบบเนี้ย ตัวเวคคัมเสียนะครับผม ก็เป็นเวคคัมเสียก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เบื้องต้นก็ไปสั่งอะไรเขาไว้เพราะว่าที่ศูนย์นะตอนนี้อะไรไม่มีนะครับผมแล้วก็มีใบ มัดจำของที่ศูนย์ก็จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วครับจ่ายหมดแล้วทั้งค่าแรงค่าของนะครับผมรอแต่ไปเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมก็ <coughs> เอามาเบิกเอามาบอกเพื่อนๆนะครับว่า ในกรณีที่ขึ้นไฟแบบเนี้ยเราไม่ไม่เราเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเสียนะครับนอกจากว่าไปใช้เครื่องมือที่ศูนย์ เช็คเอาแน่นอนกว่านะครับ มันอาจจะเป็นตัวมอเตอร์ อี จี วี ก็ได้ หรือว่าเป็นหัวฉีดก็ได้ หรือว่า เป็นสวิตช์หลวมหรือแบตเตอรี่มันมันมันได้หลายอย่างนะครับ มันไม่สามารถคาดเดาได้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเครื่องพวกนี้ผมจะพาเข้าศูนย์นะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้แต่ถ้าเป็นอะไหล่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นพวกเบรกพวกลูกปืนล้ออะไรพวกนี้ผมจะเปลี่ยนเอง พวกโช้คพวกลูกยางหูแหนบอะไรพวกนี้มันสามารถทำเองได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์หรือว่า เกี่ยวกับไฟที่มันขึ้นหน้าปัดเนี่ยเข้าศูนย์ดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็คือ ที่อย่างที่ศูนย์เขาบอกก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัว vacuum vacuum เสียครับผมแค่นี้แหละครับ ก็เอามาแชร์เพื่อนๆ ประสบการณ์ จะได้รู้กันครับผมว่าถ้าเกิดเป็นรถยนต์ที่มีอาการแบบเนี้ย มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะก็เอามาแชร์ประสบการณ์ครับ ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในสวนแล้วครับผมแต่มันเป็นรถที่ใช้อยู่ประจำที่ใช้ในสวนนี่แหละครับ